มื้อหนึ่งเจ้าคิดเบิ่งดู เวลามันคือรวบรัดตัดตอน แต่เวลาเฮาฟ้าวฟั่งนี่บ่ได้ดังใจอีหลีเด้ซุมหมู่เจ้า โอ้ สั่งเป็นจั่งซั้น มื้อหนึ่งคือผ่านไปเร็วแท้ บัดทีนี้ข่อยเสร็จการงานธุระข่อยแล้ว ข่อยลงมาหาข้าวกิน ข่อยว่าสิย่างมาเบิ่งร้านส้มตำข้าวเหนียวอยู่นี่ เอ๊ะ ปิดตัวนี้ ก็เลยไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเด้ซุมหมู่เจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู บ่ขายอีกบัดทีนี้ โอ้ย แดดฮ้อนก็ฮ้อน เบิ่งแน่ ข่อยย่างมา ข่อยก็มาตั้งหลักอยู่บ้าน แม่นบ่ม่มไลน์แมนบัดทีนี้ซุมเจ้า ชีวิตกรุงเทพฯก็สะดวกแบบนี้แหละ บัดทีนี้หาหยังกินบ่ได้ สั่งไลน์แมนอย่างเดียว เบิ่งเด้อ ข่อยหาเบิ่งเงินข่อยก่อนบัดทีนี้ นับเหรียญก่อนมื้อนี้ โอ้ สิกินหมด 100 กว่าบาทพุ้นติมื้อนี้ วัลภา <laughs> เอานับเหรียญเอาบัดทีนี้ มันมีเหรียญอยู่ซุมเจ้า เดี๋ยวข่อยสั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งนั่น เห็นบ่นั่น เอ้ย ผู้บ่าวมาแล้วบัดทีนี้ บ้า รวดเร็วทันใจ บ่เกินครึ่งชั่วโมงเด้ซุมหมู่เจ้า ปุ้ย ผู้บ่าวอยากให้ทิปเด้ ว่าแต่ว่านางบ่มีเงินวะ <laughs> เบิ่งแนว อุ้ย อยากให้ทิปเนาะซุมเจ้าเนาะ ผู้บ่าวหล่อ อุ้ย ขนาดปิดหน้าไว้เด้นี่ซุมเจ้า ไปไป ไปกินบัดสิว่า อย่าไปแซวเขาหลาย เขาสิอยากอายกันยังว่า วัลภาก็มักแซวเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เห็นหน้าตาดีแน่บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ จัดการกินใส่จานเด้ซุมเจ้าเอ้ย บัดทีนี้ หิวข้าวแฮงบัดทีนี้ โอ้ย เจ้าเบิ่งดูพุ้นน่ะ เฮ้ย ไข่ดาวข่อยเจ้าเห็นบ่เนี่ย สุกไม่ต้องเยอะ เยิ้มๆ เห็นบ่เนี่ย ข่อยสิกินนี่ซุมเจ้าเบิ่ง กะเพราคลุกข้าว เห็นบ่นี่ อุ้ย สุดยอดเลย แซ่บ สุดยอดอีหลี ร้านนี้ ที่แรกข่อยคิดว่าแม่นสั่งในไลน์แมนสิบ่สะใจเนาะ อู้ กินได้ กินได้ สุดยอด